สวนมะม่วงพวงเพชรค่ะ สวัสดีเพื่อนๆค่ะ ณ อันนี้เราพามา ดูมะม่วงที่เราปลูกไว้เป็นมะม่วงพันธุ์อกร่องนะคะ อายุก็ สามเดือนค่ะ คือเราตั้งใจที่จะตัดยอดเขาเพื่อจำกัดความสูงนะคะ ตัวนี้นุกก็ตัดได้ประมาณสักสองอาทิตย์ค่ะ ดูค่ะ เขาแตกยอด แตกกิ่งสวยงามมากเลย ก็คือ ถ้าเราตัดตัดยอดแต่งกิ่งตั้งแต่เล็กๆนะคะเขาเราจะจำกัดความสูงของ ของต้นได้ไม่ให้เกินสามเมตรค่ะ สะดวกแก่การ จัดเก็บแล้วก็การ บำรุงรักษาด้วยค่ะ เพราะว่าระยะการปลูกของเรานั้นนุชปลูกระยะ สามเมตรคูณหกเมตรนะคะ ส่วนนี้เป็นแปลงเดิมฝรั่งค่ะ นุชก็จะโละฝรั่งออกแล้วนุชก็จะปลูกมะม่วง ค่ะ แปลงนี้นุชปลูกมะม่วงอกร่องไว้ห้าสิบต้นนะคะ แล้วก็จะมี น้ำดอกไม้อีก ร้อยห้าสิบค่ะ นี่เขาแตกกิ่งออกมาสวยงามมากเลยค่ะ ค่ะ นุชก็เรียนรู้อยู่ใน YouTube นะคะ ว่า นุชสังเกตดูว่าเพื่อนๆที่เขามีสวนมะม่วงนะ เขาจะ แต่งกิ่งประธานตั้งแต่ต้นเล็กๆเลย นี่นุชก็มีกิ่ง กิ่งหลักไว้แล้ว แล้วก็ นุชก็จะมาตัดยอดนี่ค่ะ นุชแตกตัดแล้วนะคะ ก็กำลังแตกกิ่งสวยงาม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆจะปลูกมะม่วงนะคะ ถ้าพื้นที่ของท่าน ก็คือมีฝนน้อย อย่างบ้านนุชนี่ฝนน้อยค่ะ แล้วต่อไปข้างหน้านี่ประเทศเราก็จะ ฝนก็อาจจะน้อย มะม่วงนี่ก็เป็นพืชตัวหนึ่งที่ นุชว่าตอบโจทย์ในเรื่อง เอ่อ อากาศ แล้งได้ดีนะคะ กำลังแตกกิ่งอย่างสวยงามเลยค่ะ นุชตัดยอดไว้ นี่ค่ะ ก็จะเอ่ออัพคลิปลงให้เรื่อยๆให้เพื่อนได้ดูนะคะว่าเอ่อ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมั่ง พัฒนาการของสวนมะม่วงพวงเพชร จากการเริ่มต้น ไปจนถึงเก็บลูกจะเป็นยังไงค่ะก็ติดตามชมกันไป ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ค่ะ มือใหม่ปลูกมะม่วงค่ะเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็ประเพณีอีสานก็จะอัพคลิปลงไปเรื่อยๆค่ะขอบคุณมากค่ะ